สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ และกลับมาพบกับผมโดโมเช่นเคยครับ ก่อนอื่นใครที่เข้ามาฝากกันคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตข่าวกันในวันนี้นะครับ ก็ แน่นอนว่าเราจะคงมีการเกาะติดสถานการณ์ของเรื่องของโควิด-19 นะครับ หรือว่าโคโรนาไวรัสนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ กับ channel กรอบเขตโทษ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตให้ฟังบ้าง เดี๋ยวเราจะรวบรวมมาให้รับฟังกันนะครับในวันนี้ แต่ก่อนเข้าข่าวของเราครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับ อยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าอยากได้ทัศนะจากเซียนบอลตัวจริงครับ แอดมาได้ที่ @realzenbot นะครับ @realzenball นะครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสถานการณ์ของคาร์ลัม ฮัสซันโอดอยก่อนเลยนะครับปีกดาวรุ่งของเชลซีที่ล่าสุดมีการถูกเปิดเผยมาว่าเขาติดเชื้อโควิด -19 นะครับโดยเขาเปิดเผยว่าเขาได้ทำตามคำแนะนำและพยายามให้กลับมาลงเล่นให้ได้เร็วที่สุดนะครับ โดยโอดอยเนี่ยบอกว่าสวัสดีทุกคนพวกคุณคงทราบแล้วว่าผมติดไวรัสในช่วง 2 วันที่ผ่านมาและกำลังพักฟื้นอยู่ผมได้ทำตามคำแนะนำด้วยด้านสุขภาพได้แยกตัวอยู่คนเดียวมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมหวังว่าจะได้เจอทุกคนเร็วๆนี้และหวังว่าจะได้กลับมาลงสนามโดยไวดูแลตัวเองกันด้วยล่ะทุกคนครับซึ่งก็ถือว่าโอ้ถือว่าน่าสงสารนะครับสำหรับโอดอยเพราะว่าเป็นหนึ่งใน หลายๆคนนะตอนนี้ที่มีข่าวออกมาว่าติดเชื้อโควิด -19 ไปแล้วนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นอัปเดตของด้านบอร์นมัธกันบ้างครับ FC บอร์นมัธประกาศยืนยันว่า สโมสรมีลูกจ้าง 5 คนภายในทีมครับโดนกักตัวและเข้าข่ายในการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ โดยสโมสรเนี่ยระบุว่าอาร์เธอร์โบรุกผู้รักษาประตูและสมาชิกสตาฟอีก 4 คนเนี่ยกำลังโดนกักตัวเพื่อที่ ตาม นโยบายของรัฐบาลและก็กระทรวงสาธารณสุขครับ นี่คือมาตรการป้องกันเอาไว้ก่อนซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ปรากฏว่าเป็นบวกสำหรับเรื่องของโคโรนาไวรัส สโมสรจะเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและใช้มาตรการที่เหมาะสมในการทำให้แน่ใจว่าลูกจ้างของพวกเขาและกองเชียร์มีสุขภาพที่ดีนั่นเองครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมเนาะที่มีปัญหาเรื่องของโควิด -19 นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นคนที่ออกมาบ่นกันบ้างครับเป็นฝั่งของเทียโก้ อัลคันตาร่าครับกองกลางตัวเก่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับได้ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียหลังจากตอนที่เดฟเบย์ครับยังตัดสินใจว่าสุดสัปดาห์นี้ครับใน bundesliga เยอรมันยังคงให้เตะต่อแบบที่ไม่มีผู้ชมนะครับโดยเตียโก้เนี่ยบอกว่ามันบ้าไปแล้วได้โปรดเลิกทำที่มันแปลกๆสักทีเถอะ ดูความจริงกันบ้างว่ากันตรงๆนะตอนนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่สำคัญกว่ากีฬาชนิดไหนซะอีกโดยนี่คือสิ่งที่เตียโก้บ่นผ่านทาง Twitter นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับทางด้านของ bundesliga ก็มีการออกมาประกาศยืนยันแบบ Official แล้วว่าจะไม่มีการแข่งขันนะครับจนกระทั่งถึง2เมษายนทำให้สุดสัปดาห์นี้นะครับ ทางด้านของ bundesliga เยอรมันเนี่ยไม่มีการเตะอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นฝั่งของลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับฝรั่งเศสเนี่ยต้องบอกก่อนว่าก็เป็นหนึ่งใน ชาติที่มี ปัญหาเรื่องของโควิด -19 ค่อนข้างเยอะนะครับคืออาจจะเป็นรองของอิตาลีไม่เท่าไหร่เลยทีเดียวนะครับซึ่ง ทางด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมีการหยุดการแข่งขันทันทีจนกว่าจะมีการตัดสินใจขึ้นอีกครั้งครับว่าจะกลับมาลงเล่นเมื่อไหร่ซึ่งก็ถือว่าน่าจะยาวๆไปครับสำหรับทางด้านของลีกเอิงฝรั่งเศสนั่นเองครับ และสุดท้ายครับก็คือทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากทางด้านของอิตาลีสเปนเยอรมันฝรั่งเศสถูกเลื่อนการแข่งขันไปที่เรียบร้อยแล้วครับโดยเฉพาะอังกฤษเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยข่าวออกมาค่อนข้างเยอะครับทั้งมิเกลอาร์เตต้าคาร์ล ฮัดสันโอดอยหรือว่าสตาฟเชลซีสตาฟของบอร์นมัธที่เราได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้ครับทำให้ล่าสุดเนี่ยก็มีการ เลื่อนการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งทุกๆการแข่งขันในอังกฤษนะครับในการเล่นฟุตบอลนะครับทั้งFA Premier League EFL Women Super League หรือว่า Women Championship ก็ตามเนี่ยนะครับเห็นตรงกันว่าจะมีการเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลอังกฤษที่เป็นอาชีพนะครับไปจนถึง 3 เมษายนเป็นอย่างน้อยครับซึ่งการเลื่อนครั้งนี้เนี่ยจะมีการทบทวนกันอีกเป็นระยะถ้าต้องดูจากสาเหตุอีกทีว่าช่วงนั้นเป็นอย่างไรโควิดดีขึ้นหรือยังอะไรแบบนี้ซึ่งต้องมาติดตามกันต่อไปว่าจะกลับมาก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะกลับมาหลังจากนั้นอีกทีครับซึ่งต้องมาดูสถานการณ์ของโควิด -19 ในอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ต่อมาครับมาถึงฝั่งของฟุตบอลยุโรปกันบ้างครับก็เป็นไปตามคาดครับทางด้านของยูฟ่าครับประกาศแถลงการว่าเกมการแข่งขันฟุตบอลยุโรปทั้ง uefa champions league และยูฟ่ายูโรปาลีกในสัปดาห์นะครับจะมีการเลื่อนออกไปทั้งหมดเพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนานั่นเองครับโดยทางด้านของแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่2ระหว่างวันที่17และก็18ครับแล้วก็ยูโรปาลีกรอบ16ทีมสุดท้ายนัดที่2วันที่19ครับรวมไปถึงเกมยูฟ่ายูธลีกนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศระหว่างวันที่17และก็18มีนาคมเนี่ยจะเลื่อนการแข่งขันทั้งหมดนะครับโดยทางด้านของยูฟ่าเนี่ยระบุว่าท่ามกลางการพัฒนาการแพร่กระจายของโควิด -19 ในยุโรปและการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับองค์กรต่างๆนั้นการแข่งขันระดับสโมสรของยูฟ่าทั้งหมดจะมีการถูกเลื่อนออกไปในสัปดาห์หน้า การตัดสินใจเพิ่มเติมในเรื่องราวที่ว่าต้องดูว่าการแข่งขันเหล่านี้จะกลับมาลงเล่นเมื่อไหร่และจะมีการประกาศให้ทราบกันต่อไปนะครับซึ่งต้องมาลุ้นว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่สำหรับศึกแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ายูโรปาลีกนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นข่าวอัปเดตถึงฝั่งของยูโร 2020 กันบ้างครับน่าจะเป็นไปตามคาดนะครับโดยล่าสุดในทางด้านของ แหล่งข่าวของยูฟ่านะครับที่เผยเรื่องนี้กับอาร์สครับโดยบอกว่าความรู้สึกโดยรวมตอนนี้เนี่ยการเลื่อนการแข่งขันยูโร 2020 เนี่ยคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย หากว่าบทสรุปของการประชุมออกมาว่าต้องเลื่อนจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นการเลื่อนไปเตะในช่วงซัมเมอร์ 2021 แทนนั่นเองครับซึ่งก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละนะครับจากทรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าสมมติหลีกเลื่อนปั๊บมันก็จะกระทบเรื่องของตารางการแข่งขันกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับทำให้ ยูโร 2020 เนี่ยถ้าย้ายไปในปีหน้าแทนน่าจะเป็นอะไรที่สะดวกมากกว่าเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับเรามาต่อกันที่ปัญหาของการลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแม้ว่าตอนนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีแต้มค่อนข้างเยอะและฉีกแมนซิตี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับและอาจจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ 30 ปีของพวกเขาแต่ว่ารายงานระบุว่าตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะยังคงไม่มีความชัดเจนว่าฝ่ายจัดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกจะไปที่ทางไหนสำหรับฤดูกาลนี้จะมอบแชมป์เลยหรือเปล่าหรือว่าจะ ยุติอะไรก็ตามนะครับรายงานของเทเลกราฟเนี่ยระบุว่าคู่แข่งในลีกเนี่ยไม่ได้พยายามขัดขวางเรื่องนี้แต่อย่างใดครับอาจจะมีบางทีมบ้างแหละที่ เล็กน้อยครับบางทีมที่รู้สึกว่าตั้งคำถามกับเรื่องนี้แต่ว่าสโมสรต่างๆไม่ได้เห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักครับกับการกีดกันแชมป์ของลิเวอร์พูลเรื่องหลักของพวกเขาเนี่ยครับมองไปที่ส่วนของโควต้าฟุตบอลยุโรปมากกว่าซึ่งต้องรอต่อไปว่า มาตรการของยูฟ่าจะไปในทิศทางไหนขณะที่เรื่องของทีมหนีตกชั้นทีมเลื่อนชั้นก็ยังมีความเป็นไปได้ในฤดูกาลหน้าที่ลีกสูงสุดอังกฤษครับอาจจะต้องเล่นถึง22ทีมเลยนั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นข่าวของฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับหลังจากโอ้โหทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยน่าจะเป็นทีมที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดแล้วใช่ไหมครับสำหรับทางด้านของฟุตบอลยุโรปที่ว่ามีรูกานี่นี่ติดเชื้อเป็นรายแรกนะครับและดูเหมือนว่าจะใกล้ชิดกันแบบที่ไม่รู้ตัวซึ่งมีข่าวมาว่าทั้งดิบาล่าหรือว่าโรนัลโดเนี่ยอาจจะติดเชื้อด้วยหรือเปล่าแต่ว่าล่าสุดครับเปาโลดิบาล่าครับกองหน้าของยูเวนตุสเนี่ยนะครับ ออกมาปฏิเสธเรื่องของข่าวลือที่ติดเชื้อโควิด -19 โดยยืนยันว่าเขายังคงสุขภาพดีอยู่ครับโดยดิบาล่าเนี่ยบอกว่าสวัสดีทุกคนผมขอยืนยันว่าผมยังคงสบายดีและแยกตัวออกมาเฝ้าดูอาการอย่างสมัครใจ ขอบคุณทุกคนที่มีความห่วงใยและขอให้ทุกคนมีความสุขนั่นครับซึ่งก็ยืนยันแล้วว่าดิบาล่าไม่ได้ติดเชื้อทางด้านของโควิด -19 นั่นเองครับ ต่อมาครับหลังจากเราอัปเดตของดิบาล่าแล้วใช่ไหมครับเราก็มาอัปเดตต่อทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดครับคริสเตียโนโรนัลโดซูเปอร์สตาร์ของยูเวนตุสเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 ครับแม้ว่าตัวเขาจะกลับไปที่บ้านของเขานะครับโดยทางด้านของโรนัลโดเนี่ยกลับไปที่บ้านไปกักตัวที่ทางด้านของ มาเดราที่โปรตุเกสเนื่องจากว่าต้องมาดูแม่ด้วยนะครับที่ มีเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับโดยทางด้านของประธานาธิบดีท้องถิ่นของมาเดราเนี่ยบอกว่าครับทางด้านของโรนัลโดเนี่ยนะครับสุขภาพแข็งแรงดีไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 จากสถานการณ์ที่วิกฤตอยู่ณตอนนี้ที่กำลังลุกลามอยู่ในอิตาลีณตอนนี้นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งสตาร์ที่ เหมือนว่าจะยืนยันได้แล้วว่านะครับเขาเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งคนที่ติดโควิด -19 หลังจากที่รูกานี่เนี่ยนะครับเป็นโรค โควิด -19 นี้นั่นเองครับ แล้วเรามาปิดกันด้วยฝั่งของข่าวบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับล่าสุดทางด้านของบุนเดสลีกาเนี่ยโหก็มีนักเตะที่ติดเชื้อโควิดเป็นคนแรกแล้วครับหลังจากเมื่อวันก่อนมีบุนเดสลีกา2ถูกไหมก็มีทางด้านของตีโมฮูเบอร์และก็ยาเนสฮอนครับ2นักเตะของฮันโนเวอร์ที่มีผลตรวจออกมาเป็นบวกสำหรับทางด้านของโควิด -19 นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยบุนเดสลีกาก็มีแล้วครับทางด้านของลูก้าคิเลียนนะครับเซนเตอร์แบ็กของพาเดอร์บอร์นครับทีมหนีตกชั้นของบุนเดสลีกาล่าสุดก็มีการประกาศออกมาว่าผลการตรวจออกมาเป็นบวกครับทำให้ก็ถือว่าเป็นนักเตะบุนเดสลีกาคนแรกที่ติดเชื้อไปนั่นเองครับซึ่งต้องมาดูครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าอาจจะเป็นปัญหาสำหรับพาเดอร์บอร์นครับ สำหรับที่ เรื่องของโควิด-19 หลังจากนี้ที่ต้องไปตรวจหรือว่าต้องมีการกักกันต่อไปนั่นเองครับ
ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวที่เราสรุปมาในวันนี้นะครับถ้าหากถูกใจฝากกันคนละไลค์คนละแชร์และอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะและก่อนจากกันครับขอขอบคุณสปอนเซอร์กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดครับอยากสนุกเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าอยากได้ทัศนะจากเซียนบอลตัวจริงครับแอดมาได้ที่ @realzeanball นะครับ @realzeanball นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมโดโมและ channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ